สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับผมอาร์มจาก Top Performance นะครับ วันนี้เรามาพบกับมอเตอร์พัดลมจาก Top Performance นะครับ ผมจะพาพี่ๆทุกท่านมาดูว่ามอเตอร์พัดลมเนี่ย มันแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปยังไงนะครับ มอเตอร์พัดลมจาก Top Performance อ่ะเขาใช้ระบบลูกปืนหน้าหลังนะครับ มีทำไม มีไว้เพื่อเพิ่มอายุการใช้งาน เพิ่มความแรงของลมที่จะช่วยระบายความร้อนนะครับ ผลิตจากวัสดุ Material from Japan นะครับ ตัวพัดลมเนี่ยเรามีการรับประกันให้ลูกค้าถึง 3 เดือน สังเกตได้จากวัสดุนะครับ คุณภาพของวัสดุเนี่ย ใช้เกรดที่มีคุณภาพ ย้ำนะครับว่าเกรดที่มีคุณภาพ พร้อมทั้งมีการรับประกัน ผมจะพาพี่ๆทุกท่านมาดูวิธีการสั่งซื้อพร้อมกับรีวิวจริงจากผู้ใช้งานจริงนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่ LAZADA นะครับ พี่ๆสามารถกดเข้าไป พิมพ์ชื่อร้านได้เลยนะครับ เหมือนด้านหลัง Sure Auto Parts นะครับ นี่นะครับจะขึ้นว่า Sure Auto Parts พอเรากดเข้าไปเราจะเจอ เปิดมาแล้วถึง 4 ปีนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มอเตอร์พัดลมนิสสันซิลฟี่นะครับ พอคลิกเข้าไปเราสามารถ เห็น ตัวรีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างรีวิวจากผู้ใช้งานจริงให้ดู สัก 2-3 รายการนะครับ อย่างเช่น ลูกค้า บอกว่าของถึงไวนะครับ เกลียวตรงโรเตอร์เป็นเกลียวซ้าย ของมาถึงเร็วกว่าที่คิดไว้ แต่สามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับ อีกรีวิวหนึ่ง ใช้ดีราคาไม่แรงส่งเร็วด้วยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างจากผู้ใช้งานจริงนะครับ เราขาย สินค้าตัวนี้มากกว่า 300 ชิ้นแล้วในระยะเวลา 4 ปี พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหามอเตอร์พัดลม นะที่จะนำไปใช้งานกับรถนะครับ ฝาก Top Performance เป็นทางเลือกสำหรับพี่ๆที่ ต้องการอะไหล่ที่ดีมีคุณภาพมีการรับประกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ